อรุณสวัสดิ์นะคะท่านผู้ชมค่ะ กุลธิดาจะพามาชมแสงอรุณยามเช้านะคะ แสงอรุณยามเช้าบ่งบอกแห่งความตื่นนะคะ ตื่นขึ้นมา รับพลังงานดีๆนะคะ เริ่มวันใหม่สดใสเนาะค่ะ เช้าๆอรุณส่องนะคะ สีเขียวของใบไม้ สีเหลืองๆของดอกทองอุไรนะคะ ดอกทองอุไร บานสวยงามเลยนะคะ เขียวเหลืองบ่งบอกแห่งความสดชื่นแล้วก็อบอุ่นนะคะ มารับพลังงานบวกกันนะคะ สดชื่นยามเช้าๆค่ะ เช้าวันใหม่มีอะไรดีๆรออยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้กุลธิดาก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข